สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ทัพไทยสอบเป็นบุตรครับ
ทัพไทยสอเปรมบุตรนะครับ วันนี้มาทำแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันพอหลักบวกพอหลักบุญ นะครับทำการฟิตซ้อมมากี่อาทิตย์แล้ว
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์แล้วร่างกายเป็นไงครับ
ตอนนี้เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยครับแล้วไฟนี้สำคัญด้วย มีการชิงแชมป์รุ่น102 ปอนด์ของพายทีวี ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราชิงครั้งที่สองไหม
ครั้งที่สอง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งนี้เอาให้ได้ป่ะ
ให้ได้
เอาให้ได้นะพี่นัทก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วเราเจอใครครับวันนี้
เจอกับแบงค์แสน
แบงค์แสน แบงค์แสนโอ้ตัวสูงเหมือนกันนะตัวสูงเหมือนกันแล้วก็เป็นมวยฝีมือเหมือนกันเคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลย ยังไม่เราไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
ยัง
นะครั้งนี้ก็ต้องเจอกับมวยสูงด้วยกันนะฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจและฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
อันนี้ทัพไทย
ใช่ครับ
นะวันนี้ชิงแชมป์102 ปอนด์พลายทีวีถ่ายทอดทาง 2 for you
24
24คู่ที่ 3คู่3แล้วเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็ของเราก็คู่ปั๊มคู่ซ้อมก็คงไม่ต้องพูดถึงนะนู่นน่ะทับหน้าอยู่ข้างหน้าน่ะนะซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไร
คู่สาม ราชานนท์
ราชานนท์นะครับครับติดตามนะครับวันนี้นะครับ 2 for you หมายเลข24นะครับต้องเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ติดตามครับทัพไทยสอเปรมบุตร สวัสดีครับน้องแนะนำตัวครับ
ผมแบงค์แสนมาทวีศักดิ์เล็ก
แบงค์แสน มวยหู
ทวีศักดิ์เล็กครับ
ทวีศักดิ์เล็กวันนี้ใส่เสื้อใหม่เหรอ
ใช่ครับ
เป็น ทวีศักดิ์เล็กนะ นี่นะครับแบงค์แสนนะครับวันนี้เรามีการชิงแชมป์ด้วยเนี่ย
ครับ
นะรุ่น102 ปอนด์พลายทีวี วันนี้ถ่ายทอดเป็นคู่ที่3ทาง 2 for you เนาะหมายเลข24ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถอยหลังไปหน่อยน้องถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย ถอยหลังไปหน่อยเราทำการฟิตซ้อมที่ค่ายอะไรครับ
ต้นปีครับ
ค่ายอะไรนะ
ต้นปีครับ
ต้นเป๋นะต้นเป๋อยู่ที่จังหวัดอะไร
อุบลครับ
อุบลน้ำหนักปล่อยเราอยู่เท่าไหร่เนี่ย
48 49ครับ
48 49ก็พอๆกันนะวันนี้ก็ชิงแชมป์102ประมาณ46 โล นะครับทำการฟิตซ้อมแบบกี่อาทิตย์ละ กี่อาทิตย์ ประมาณ
3 สัปดาห์ครับ
3 สัปดาห์ได้นะเต็มที่บำรุงเต็มที่
เต็มที่ครับ
เพราะรู้ว่าได้ชิงแชมป์ได้ข่าวว่าเราสดหน้าดูเลยตอนนี้
ใช่
กี่ไฟต์แล้วกี่ไฟต์แล้ว
4 ไฟต์ครับ
4 ไฟต์นี่คือว่าสรุปทั้งหมดนี่ต่อยมาเนี่ยได้ข่าวว่าฉัน8-9 ไฟต์นี่ไม่แพ้ใครแพ้ทีเดียวแล้วก็มาแก้มือเพชร25ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากเป็นแรงผมแบบ เต็มที่แน่นอนครับเย็นนี้
เต็มที่แน่นอนนะครับเย็นนี้นะครับรับชมได้ทาง 2 for you หมายเลข24นะควบคู่ไปกับพายทีวีเลยนะควบคู่ไปกับพายทีวีเลยนะครับติดตามนะครับค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับน้องแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมโรเบิร์ตปานิวัฒน์ครับ
โรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทย
ครับ
วันนี้มาสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะ เป็นไงการฟิตซ้อมครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยซ้อมมากี่อาทิตย์
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งคู่ปั๊มคู่ซ้อมมีใครมั่ง
ฉัตรเงินเล็กครับ
พวกฉัตรเงินเล็กนะแล้วก็มี
พี่ๆน้องๆในค่าย
พี่ๆน้องๆในค่ายนะครับ แล้วเราวันนี้เราเจอกับ
บั้งไฟพิฆาต
บั้งไฟพิฆาตสายมูลสนุกเกอร์ครับ
ครับ
ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
เขาต่อน้ำหนักให้เรา1กิโล
ครับ
44กับ 45น้ำหนักปล่อยๆเราอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ 49 50
49 50ก็ลดประมาณ4โล5โล
ครับ
เต็มที่แน่นอนแล้วเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ฝีมือนะโรเบิร์ตนะฝีมือ อ่ะแล้วคู่ชกเราได้ดูศึกษาเกมการชกของคู่ชกไหม
ดูแล้วครับ
เขาเป็นมวยอะไร
ฝีมือ
ฝีมือเหมือนกัน วันนี้ถ่ายทอดเปิดหัวคู่แรก True for You อ่ะฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน 100%
ร้อยครับ
เกินร้อยป่ะ
เกินร้อย
เกินร้อยก็ต้อง M150
ครับ
<laughs> ติดตามนะครับ True for You ครับเปิดหัวครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
บั้งไฟพิฆาตสายมูลสนุกเกอร์ครับ
บั้งไฟพิฆาตสายมูลสนุกเกอร์นะครับวันนี้เดินทางมาชกที่นครสวรรค์นะศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะครับ ครับผมไม่ได้เจอใคร
เจอ โรเบิร์ตปานิวัฒน์ครับ
โรเบิร์ตปานิวัฒน์มาไทยในพิกัดเท่าไหร่ครับ
44 45
อ๋อเราต่อยเขาโลนึงนะครับ44โลนะต่อยเขาโลนึงแล้วเคยเห็นคู่ชกชกเป็นไง
ฝีมือครับ
ฝีมือแล้วเราอะมวยอะไร
เราก็ฝีมือ
เราก็ฝีมือทำซะฟิตซ้อมเมื่อกี่อาทิตย์เนี่ย
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้ครับ
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้น้ำหนักไปปล่อยอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ปล่อยประมาณ48
48กิโลก็อาจจะเร็วเขาสักโลเนาะแต่วันนี้ก็ต้องต่อยเขาโลนึงนะเพราะเราน่าชื่อดีกว่าเขาละนะผ่านมวยเยอะกว่าเขาฝาก FC แฟนคลับค่ายไซมูลสนุกเกอร์หน่อย
ฝาก ทั้งพี่น้องทางบ้านเชียร์ด้วยครับ
พี่น้องทางบ้านเชียร์ด้วยครับเต็มที่นะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้างไหมเนี่ย
มีเยอะครับ
เยอะนะวันนี้ก็มีคู่มาเนี่ยเด่นนัทพงศ์ก็มาฟ้าเอและเด่นนัทพงศ์ก็มาใช่ไหมมาต่อยด้วยนะติดตามครับเราถ่ายทอดทาง คู่แรกป่ะ
ใช่ครับ
คู่แรกทาง True for You นะครับติดตามนะครับคู่แรกคู่หนึ่งนะครับทาง True for You นะครับติดตามครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ครับผมเพชร25ทีในมอนหงครับ
วันนี้มาชกที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นมวยมันสนั่นเมืองบวกพรบุญสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
มุมเด็กเซียนครับ
ผมมาซ้อมที่ค่ายบูมเด็กเซียนนะครับมาซ้อมได้กี่วัน
ซ้อมได้3 สัปดาห์
3 สัปดาห์นะครับโอ้โหเต็มเลยปิดเทอมวะช่วงนี้
ครับ
ใช่ไหมช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยซ้อมได้เต็มที่นะครับวันนี้ชกในพิกัดอะไรครับ
102ครับ
102 ปอนด์นะครับแล้วก็การฟิตซ้อมเต็มที่มีพวก ยอดพระเอกยอดพระโทช่วยปั้มแน่นอน
ครับ
ใช่ไหม ซ้อมมาเต็มที่นะฝาก FC แฟนคลับของเพชร25หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
วันนี้เจอกับ
กลางปีน้อยศิลวิบูลย์ครับ
กลางปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลนะครับถ่ายทอดทาง True for You คู่ที่2นะครับติดตามครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมกันพี่น้อยศิษย์ออสพิบูลครับ
กังปีน้อยศิษย์ออสพิบูลนะครับวันนี้มาทำการแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับบวกพอหลักบุญนะค่ำคืนนี้วันนี้เจอกับผู้ชก
เพชร25ครับ
เพชร25นะครับเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ไปละการฟิตซ้อมเราซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัด
อุบลครับ
อุบลราชธานีซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ก็21 วันนะครับพอๆกันนะโอ้รูปร่างเราสูงกว่าเขาแน่นอนนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่เท่าไหร่
49
49วันนี้ชกในพิกัด
102
102 ปอนด์ก็ประมาณ46 โลนะครับการฟิตซ้อมมา3 อาทิตย์คู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไง
ครับดีครับ
ดีนะตัวใหญ่ๆมีใครช่วยปั้มอ่ะ
ครับก็ ช่วย
มีใครมั่งมีใครมั่ง
พวก
มีพี่เพชรมรกตมาช่วยไหม
ก็ train ให้
มา train ให้ใช่ไหมนะครับวันนี้ฝาก FC แฟนคลับค่ายหนึ่งชัยวัฒน์หน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับวันนี้เราถ่ายทอดคู่ที่2 True for You นะครับติดตามครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ผมสโทออัจฉริยะครับ
เสาโทอัจฉริยะนะครับเป็นไงครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์
นะมาถึงเมื่อวานครับ
มาถึงเมื่อวานนะก็ในวันนี้ก็เจอกันในศึกมวยมันบวกพอหลักบุญนะที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้เจอใคร
กับเหนือพยัคฆ์ครับ
เหนือพยัคฆ์วสังกภัย
ใช่ครับ
โอ้มวยรูปร่างสูงนะรุ่นน้องนะวันที่แล้วเราทำฟอร์มดีเนี่ยชนะใครไปนะ
ไม่ล่าสุดแพ้เพชรแลนด์
อ๋อเราแพ้เพชรไทยแลนด์เหรอไอ้ก่อนหน้านั้นชนะน็อกใครนะ
ทัดครับ
ทัดแล้วก็มาแพ้เพชรไทยแลนด์ใช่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 วันนี้ก็เต็มที่
เต็มที่ครับ
ซ้อมมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็ประมาณก็ลดตัวก็เกือบ10 วันได้
10 วันก็10 วันก็ทำมาเรื่อยๆแต่เร่งมา10 วันนะ2 อาทิตย์ประมาณนี้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วครูบังผู้ซ้อมคงไม่ต้องพูดถึงนะเพียบ
เพียบครับ
เพียบนะเนี่ยเสาเอกอยู่ข้างหลังเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกระดูกเหล็กนะฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อย
ก็เย็นนี้เป็นกำลังใจให้เสาโทครับก็สู้เต็มที่ครับ
นะถ่ายทอดทาง True for You คู่เอกด้วยนะกับเหนือพยัคฆ์วสังกภัยติดตามครับเสาโทนะครับออัจฉริยะค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ผมเหนือพยัคฆ์วสังกภัยครับ
เหนือพยัคฆ์วสังประภัยวันนี้ชกเป็นคู่เอกทาง True for You หมายเลข 24 ควบคู่กับพายทีวีวันนี้มาสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์นะไม่ไกลเนี่ยซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์ใช่ไหม
ใช่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นไงครับการฟิตซ้อม
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยซ้อมมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้
2-3 อาทิตย์ได้วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
120
120น้ำหนักปล่อยอยู่
ก็พอดีครับปล่อยๆก็ประมาณ60 โล
60 โลก็ทำประมาณนัก 5-6 โลประมาณนี้ วันนี้เจอกับ เสาโทออัจฉริยะโอ้โหรุ่นพี่เก๋า เราได้เปรียบอะไรเขาเนี่ย
ความสูงครับ
ความสูงและอาวุธอ่ะ
ก็ได้เปรียบครับ
<laughs> ใครเร็วกว่ากันนะ
ครับ
วันนี้ไปติดตามคู่เอกทาง True4U
ครับ
ฝาก FC แฟนคลับของเหนือพยัคฆ์หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านได้ครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
100%
ครับ
นะครับติดตามครับ True4U หมายเลข24สวัสดีครับน้องแนะนำตัว
สวัสดีครับผมยอดโพธิ์ทองพอหลักบุญครับ
ยอดโพธิ์ทองพอหลักบุญนะครับวันนี้มาทำการแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบกพอหลักบุญของใช่ไหมสีเสื้อค่ายเลยนะวันนี้เจอใครครับ
เจอกับแลมบองครับ
แลมบอง ทอเทพชุนกวนนะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
คนจังหวัดบุรีรัมย์คนจังหวัดเดียวกันไหมเนี่ย นะคนจังหวัดเดียวกันก็ได้นะเขาก็บอกบุรีรัมย์นะแล้วเราทำการฟิตซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ก็2-3 อาทิตย์ได้แล้วครับ
ก็ประมาณ3 อาทิตย์นะ
ครับผม
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครมั่ง
ก็มีพี่น้องในค่ายครับ
ทีมน้องในค่ายน้ำหนักปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ปล่อยก็39
39วันนี้ต่อยกี่กิโล
ต่อย37
ต่อย37ครึ่งก็ลดนิดหน่อยนะ ก็อย่างว่านะถ้าน้ำหนักเท่ากันนี่น่าจะหาตัวจับยากอยู่เหมือนกันนะยอดบัวทองเนี่ย นะรู้ตัวแล้ว <laughs> ก็เราปั่นหนักหน่อยนะโตเร็วๆน้องกินเร็วๆวันนี้ฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อยยอดบัวทอง
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะเอาชัยชนะกับบุรีรัมย์ครับ
ผมจะชนะกับบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวก็รู้ได้มีแมตช์ใครเป็นใครนะเย็นนี้ แอปพายทีวีฝาก FC แฟนคลับมาดูแอปพายทีวีหน่อยเปิดหัวคู่แรกเลยด้วย
ก็ฝากมาดูในพายทีวีก็ได้นะครับ แต่กี่บาทไม่รู้
กี่บาทไม่รู้นะมาดูกันละกันมาดูกันละกันมาติดตามเราก็แล้วกันนะครับติดตามครับยอดภูทองพอหลักบุญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับผมแลมบองอาเทพสุนกวนครับ
แลมบองทอเทพชุนกวนวันนี้เจอกับ
ยอดภูทองครับ
ยอดโพธิ์ทองพอหลักบุญเปิดหัวคู่แรกพลายทีวีเลย
ครับ
นะตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะครับวันนี้เรามาต่อยที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมัน บวกพอหลักบุญ เป็นไง มาสัญจรครั้งแรกต่างจังหวัดครั้งแรกไหม
ครับ
ในรายการศึกมวยมันใช่ไหมทุกที่ต่อยที่อยู่เวทีรังสิต
ครับ
วันนี้มาเจอกันที่นครสวรรค์ เป็นไงเห็นคู่ชกเคยต่อยกันไหมเคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยต่อยแล้วเคยเห็นคู่ชกต่อยไหม
เคยครับ
ดูคลิปซ้อมก็แล้วเขาเป็นมวยอะไร
มวยขวา
มวยฝ่ามวยฝีมือแล้วเราเป็นมวยอะไร
ครบเครื่องครับ
มวยบูนะและชื่อเราบอกแล้วแลมบองนะมวยบูแล้ว ฟิตซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ซ้อมมา3 อาทิตย์กว่า
ตามที่บอกฝ่านะครับเต็มที่แน่นอนเนาะคู่ความคู่ซ้อมมีเต็มที่ไหม เต็มที่นะฝาก FC แฟนคลับของค่ายเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้เราจะถ่ายทอดทางพายทีวีคู่แรกเปิดหัว
ครับ
ให้ FC แฟนคลับเป็นกำลังใจด้วย
ครับ
ติดตามเรานะครับทางแอปพายทีวีครับ นี่นะครับแลมบองทอเทพชุนกวน สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแนะนำตัวครับ
ยอดธีรภพแอดสันป่าตองครับ
ยอดธีรภพแอดสันป่าตองวันนี้สวมสีเสื้อใหม่เลยดิ
ใช่
ใช้ไฟแรกเลยของพี่แอดสันป่าตอง
ครับ
นะหัดฉีดหลายตังเลยเตะนะหลายกำปั้นเลยนะแล้วเราทำการฟิตซ้อมที่ไหน
อยู่ค่ายมวยทอทีปกรณ์ครับ
ทอทิปกรณ์นะครับอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อยู่คูบอนนะครับแล้วก็ ซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ซ้อมมาเกือบเดือนได้
ซ้อมมาเกือบเดือนวันนี้เจอกับคู่ปรับชื่อ
เพชรขุนศึกครับ
เพชรขุนศึกรูปร่างเขาสูงไหม
สูงนิดหน่อย
สูงนิดหน่อยเราแต่ว่าเราเตี้ยวเขา
ครับ
นะทำการซ้อมมา3 อาทิตย์นะมีคู่ปั้งคู่ซ้อมบ้างไหมใครมั่ง
มี พี่สังฟ้าแล้วก็เพชรอนุวัฒน์
อ๋อเราอยู่กับสังฟ้านี่นะอยู่กับไอ้เจ้าเพชรอนุวัฒน์
ครับ
นะวันนี้ก็พามาชกกันสิ ใช่ไหม
มาแค่เพชรอนุวัฒน์ครับ
มีแค่เพชรอนุวัฒน์มาสั่งฟ้าติดรายการนี่นะ
ใช่
มีรายการอยู่ที่กรุงเทพอ่ะฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับนะน้ำหนักปล่อยอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ปล่อย48 49
48 19วันนี้ชกที่พิกัด
ชกที่103ครับ
103นะครับเราถ่ายทอดทางพายทีวีนะ
ครับ
ช่วงพายทีวีนะติดตามนะครับวันนี้นะครับยอดธีรภพแอสสันป่าตองครับทางแอปพายทีวีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ผมชื่อเพชรขุนศึก
เพชรขุน ศึกออสพิบูลก็อยู่ค่ายเดียวหนึ่งชัยวัฒน์แหละนะ เป็นไงครับเราซ้อมอยู่ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์
ซ้อมดีครับ
อุบลนะเพราะคิดสัมภาษณ์เจ้า กังปีน้อยไปละ นะก็มาด้วยกันนะครับแล้วเราทำการซ้อมอยู่กี่วันละ
อะไรนะ
ซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ละ
ครับ
วันนี้ชักชกในพิกัดเท่าไหร่
46.7
102นะทั้งในพิกัด102 ปอนด์เจอกับใคร
เจอกับ ยอดธีรภพ
ยอดธีรภพมวยฝีมือเลย
ครับ
แล้วเรามวยฝีมือวะ
มวยเข่าครับ
มวยเข่าอ้าวกี้ยอดที่บอกเราฝีมือ ไม่รู้เลยนะ <laughs> เราเป็นมวยเข่าเอาได้รูปร่างดีกว่าด้วย
ครับ
นะทำการซ้อมมาก็ประมาณสัก2-3 อาทิตย์นะ3 อาทิตย์นะ แล้วเป็นไงครูปังผู้ซ้อมเยอะเด้
เยอะครับ
เยอะเด่นะแบงค์แสนไม่ใช่ไอ้นี่อะไรนะไอ้กังปีน้อยกังปีน้อย นะแล้วก็ ลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเลยนะสบายๆตรงนี้นะตั้งแต่เมื่อวานแล้วพักผ่อนสบายๆที่โรงแรมเนาะสัญจรที่นครสวรรค์ฝาก FC แฟนคลับค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ศิษย์อภิบูลหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเต็มที่นี่ 100% มา
100%
100% นะวันนี้จะเอากำลังใจชนะกับที่อุบล
ครับ
ใช่ไหมเจอกับเจ้ายอดธีรภพ
ครับ
ทางพายทีวี รับชมเราได้ทางพายทีวี
ครับ
นะติดตามนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ครับผมเด่นณัฐพงษ์สายมนต์สเกอร์ครับครับ
วันนี้มาทำแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญ วันนี้เจอใครครับ
เพชรบางหินครับ
เพชรวังหิน วันนี้เขาใส่สีเสื้ออะไรนะเพชรวังหินหมูทวีศักดิ์ป่ะ
ครับบางทวีศักดิ์เล็ก
ใช่ไหมหมูทวีศักดิ์เล็กนะเคยเจอกันไหม
เคยครับ
เป็นไงผล
ผมชนะมาครับ
เราเคยชนะเขามาหนึ่งครั้งอ๋อตอนพี่นัทสัมภาษณ์เข้าไปเมื่อกี้ก็บอกว่าหมูเบียดเบียดเลย
ครับ
ใช่ไหมเบียดเบียดเลยนะวันนี้ถ่ายทอดทางพลายทีวี
ครับ
ใช่ไหมเปิดคู่เจ็ด
ครับ
คู่เจ็ดทางพลายทีวีแล้วเราซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์ได้คู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครมั่ง
บางไพโก้บางไพพิฆาตพี่เพื่อนใคร
ลุมปั้มเลยนะลุมลงนวมช่วยกันปั้มช่วยกันลงนวม
ครับ
นะแล้วก็ค่ายเราอยู่ที่ไหน
ยโสธรครับ
ยโสธรเราเป็นคนจังหวัดอะไร
คนอำนาจเจริญครับ
คนอำนาจเจริญแต่มาซ้อมอยู่ที่ยโสธรนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
15แล้วครับ
15ละเต็มมาเนาะ
ครับ
นะแต่3 2เต็มละอ่ะฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ถ่ายทอดทางพายทีวีนะติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรวังหินมวยหูทวีศักดิ์เล็กครับ
เพชรวังหินมวยหูทวีศักดิ์เล็ก วันนี้มาชกที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญ วันนี้เจอใครครับ
เด่นณัฐพงษ์สายมุนสนุกเกอร์ครับ
เด่นณัฐพงษ์สายมูลสนุกเกอร์ครับเคยต่อยกันไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
เคยครั้งหนึ่งผล
แพ้ครับ
แพ้เข้ามาวันนี้มาข
ขอแก้มือล้างตา
อแก้มือล้างตา มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
ว่าจะแก้มือได้
ครับ
วันนี้ต่อยถ่ายทอดทางแอปพายทีวีใช่ไหม
ใช่ครับคู่เจ็ดครับ
นะแอปพายทีวีคู่ที่ไหน
คู่เจ็ดครับ
คู่7นะครับก็ต้องติดตามนะครับเป็นการแก้มือล้างตาด้วยพูดแล้วแพ้เขาไง
แพ้เบียดจิกเลยครับ
แพ้เบียดกิ๊กๆเลยใช่ไหมแลบลิ้นเข้าป้ายกันเลยไหมเหมือนม้าเป็นม้าก็แลบลิ้นเข้าป้าย อ่ะแล้วเราทำการซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิรพัฒน์ครับ
ปอพีรพัฒน์กรุงเทพ
ครับ
อยู่บางขุนเทียนแล้วปอพีรพัฒน์ใช่ไหม มีคู่ปั้มคู่ซ้อมอย่างใครบ้าง
มีพวกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
มีเพชรสมานด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีมวยดังด้วยนะเราเป็นมวยอะไรเนี่ย
มวยฝีมือครับ
มวยฝีมือน้ำหนักปล่อยอยู่เท่าไหร่
45 46ครับ
45 46วันนี้เจอกันในพิกัด
41ครับ
41ก็ลดประมาณ4โล
4-5 โลครับ
4-5 โลอ่ะฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรวังหินด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
ไปที่เต็มที่แน่นอนนะครับถ่ายทอดทางแอปพายทีวีติดตามครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับเป็นใหญ่พอหลักบุญครับ
ปืนใหญ่พอหลักบุญวันนี้ถ่ายทอดทางพลายทีวีเจอกับรุ่นน้องอย่างเจ้าหนึ่งอำนาจ
ครับ ครับ
อึ่งอุบล
ใช่ครับ
เป็นไงครับ
ก็ ดีครับ
รูปร่างเขาเป็นไง
ก็สูงกว่าครับ
สูงฝ่าเยอะไหม
ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ
น่าจะเยอะอยู่ครับ แล้วก็เราซ้อมอยู่ที่
พอหลักบุญครับ
ขอนแก่น
ใช่ครับ
เหมือนกันนะค่ายเดียวกับปาฏิหาริย์
ครับ
นะครูปั๊มครูลงนวมเพียบเหมือนกัน
ครับ
นะ วันนี้มา เต็มร้อยไหม
มาเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเกินร้อยไหม เกิด
101ครับ
101นะ <laughs> ขอนแก่น101นะนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ ครับ
นะก็ซ้อมมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็2-3 อาทิตย์วันนี้ครับ
2-3 อาทิตย์แล้วน้ำหนักปล่อยอยู่เท่าไหร่
60 โลครับ
60 โลวันนี้ชกกันที่
120 121กับ122ครับ
อ๋อต่อน้องเขา1 ปอนด์นะแต่ไม่ได้ต่อรูปร่าง
ใช่ครับ ก็ต่อย
<laughs> ต่ออยู่นะ
ครับ
ตัวเราเล็กกว่าเขาไหร่ได้
ครับ
ไหลรูปประมาณไหลอยู่
ครับ
นะฝาก FC แฟนคลับของค่ายพอหลักบุญแล้วก็ปืนใหญ่หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับเพื่อนวันนี้ครับก็เต็มที่แน่นอนครับ
แล้ววันนี้เราใช้สีเสื้ออะไรเนี่ย
ใช้พอละบุญครับ
ใช้พอหลักบุญนะไม่ใช่ปาโดเหรอ แต่ปาโดอาชีพ
ไม่
มาอยู่แล้ว
รู้เหมือนกันครับ
นะวันนี้ก็ต่อยให้เต็มที่นะถ่ายทอดทางพลายทีวีคู่ที่
ครับ
8นะตอนหนักให้น้อง1 ปอนด์
ครับ
นะครับติดตามครับปืนใหญ่พอหลักบุญครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมหนึ่งอำนาจหนึ่งอุบลครับ
ครับวันนี้มาชกที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบกพอหลักบุญสัญจร
ครับ
เป็นไงครับวันนี้เจอคู่ต่อสู้
พี่ปืนใหญ่ครับ
ปืนใหญ่พอหลักบุญหรือว่าป๋าโดอยุธยา
ครับ
การฟิตซ้อมเป็นไงครับ
ก็100% ครับ
100% ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งน้ำหนักปล่อยอยู่เท่าไหร่
ประมาณ60
60 โลวันนี้ชกที่พิกัด
122ครับ
122 นะครับรุ่นพี่ต่อให้1
ใช่
ปอนด์ปืนใหญ่ต่อให้1 ปอนด์
ใช่ครับ
การฟิตซ้อมเต็มร้อยซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นอินเดีย
เพชรยินดีอะคาเดมี่นะพี่อึ่งอุบลอาชีพเต็มที่
ครับ
อาชีพเต็มที่นะคู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ ก็พวกพี่เดชชยาครับ
มีพวกเด็กชายาพวก
ครับ
ตัวใหญ่สมรักน้อย
ครับครับ
นะช่วยปั้มช่วยลงนวม
ใช่
ฝากอะไร FC แฟนคลับค่ายอึ่งอุบลหน่อย
ก็ฝากติดตามนะครับไฟต์นี้เอาชัยชนะกับอำนาจเจริญครับ
ไปที่จะเอาชนะกับอำนาจชนะครับติดตามครับค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าแอดสันปะตองครับ
กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าแอดสันป่าตองนะครับวันนี้เป็นการชิงแชมป์พลายทีวี
ครับผม
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
พี่ได้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะชิงครั้งแรก
ครับ
นะผ่านมาได้ยังไงเนี่ย105 108 112 115 วันนี้ชิงที่
ไม่เคยได้ชิงครับ ครับ
รุ่นแบนตัมเวทใช่ไหม
118 ปอนด์ครับ
118 ปอนด์วันนี้คู่ชิงก็คือ
ธีรพงศ์ครับ
ธีรพงษ์ดาบทิศบางรัก
ครับผม
เอ๊ะเราเคยต่อยกันแล้วเนี่ย
เคยต่อยครับไฟต์ล่าสุดนะครับ
ไฟล่าสุดเลยใช่ไหมชนะเข้ามาด้วย
ครับ
ตอนแรกเราต้องชิงกับใครนะทีแรกเลย
สะเดาทองครับ
สะเดาทองถอนไปใช่ไหมแล้วธีรพงษ์เขาอยู่ในรายการก็เลยสลับคู่มา
ครับผม
ฮะ การฟิตซ้อมเป็นไง
ก็สมบูรณ์แข็งแรงครับซ้อมมาเดือนกว่าๆแล้วครับ
ซ้อมมาได้เดือนฝ่านะครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่ครับผม
เชียงใหม่นะครับก็มีคู่ปั้มคู่ซ้อมอย่างเจ้า
จิ๊กซอว์เหนือพยัคฆ์พายทองคำแล้วก็ฝรั่งตัวใหญ่ในค่ายครับ
ฝรั่งตัวใหญ่ในค่ายคุณพ่อไทยแลนด์ติวเต็มที่
ครับผม
นะสายเลือดมวยอยู่แล้วนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่เท่าไหร่เนี่ย
59กว่า
59ฝ่าๆนะ อ่ะฝาก FC แฟนคลับของกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หน่อย
ก็ฝาก FC แฟนคลับช่วยติดตามและเชียร์เป็นกำลังใจนะครับจะเอาแชมป์มาฝาก FC ทุกคนให้ได้ครับผม
วันนี้ชกเป็นรองคู่เอก
ครับผม
ถ่ายทอดทาง
ไทยทีวีครับผม
ฝากแฟนๆ
ฝาก
ช่วยมาดู
ช่วยกันมาดูเยอะๆนะครับผม
แอปพายทีวีนะ
ครับผม
คู่รองคู่เอกนะ
ครับ
ครับติดตามครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับน้อง
สวัสดีครับผมธีรพงศ์ดาพิษบางรักครับ
ธีรพงษ์ดาบพิษบางรักวันนี้มาชกที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมือง
ครับผม ครับ
บวกพอหลักบุญ
ครับผม
เป็นไงครับเดินทางมาไกลไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
มาจากไหน
มาจากสายไหมกรุงเทพครับ
กรุงเทพซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไปสามารถครับ
ซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
3 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์ได้โอ้ซ้อมอยู่กับยอดมวยทั้งนั้นเลยเด็
ครับผม
นะมีใครติวมั้ง
หลายคนอยู่ครับก็มี
ครับมีพี่บาสมาติวไหม
ครับ
มีด้วยเหรอนะพี่บาสนะพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับผม
พี่ดีเซลเล็กมาไหม
ยูเซเล็กครับ
พี่ต้อยมาไหม
ก็ยังไม่รู้ต้องดูตอนเย็นครับ
อ๋อไม่เขามาติวหรือไหมที่ค่ายมาติวด้วยโอ้ได้ยอดมวยทั้งค่ายติวนะพี่ก้องธรณีอีกนะ
ก็ ครับผม
ซ้อมมาได้ประมาณ
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์แล้วนะ
ครับผม
การฟิตซ้อมไม่ต้องห่วงเนาะเต็มร้อยอยู่แล้ววันนี้เจอใคร
ครับ เจอกับทีมครับ
กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าอาสันป่าตองคู่ปรับเก่า
ครับ ครับ
ก็เพิ่งต่อยกันมา
ใช่ครับ
ครั้งก่อนเราแพ้เขา
ครับ
คราวนี้การเตรียมตัว
อ่า
เป็นไงดีกว่าเดิมไหม
100%ครับ ก็ดีครับ
ต้องดีกว่าเดิม
ครับผม
นะซ้อมนานกว่าเดิมไหม
อะไรนะครับ
ซ้อมได้นานกว่าเดิมไหม
ก็ นานกว่าเดิมครับนิดหน่อย
นานกว่าเดิมนะแล้ววันนี้ได้มีโอกาสขึ้นชิงแชมป์ด้วย
ครับผม
ของพายทีวีเราชิงแชมป์มากี่ครั้งละ
ครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่3 2 ครั้งยังไม่ได้เลย
ครับผม
แล้วครั้งนี้จะเอาให้ได้ไหม
ครับก็มั่นใจครับ
ต้องเอาให้ได้ใช่ไหม
ครับผม
นะฝากอะไร FC แฟนคลับหน่อย
ครับก็ฝากติดตามผลงานตอนเย็นด้วยครับผมชกเต็มที่ครับ
นะธีรพงษ์นะเราถ่ายทอดทางพายทีวี
ครับผม
มีการชิงแชมป์รุ่น118 ปอนด์แบนตัมเวทของพายทีวีด้วย
ครับผม
นะเป็นกำลังใจนะครับติดตามครับค่ำคืนนี้ครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมยอดธงสยโต้งปราจีนครับหรือยอดธงเกียรตินาวีครับผม
ยอดธงเกียรตินาวีนะครับวันนี้มาชกเป็นคู่เอกพลายทีวีเจอกับเจ้าปาฏิหาริย์
ใช่ครับ ครับผม
พอหลักบุญเจอกันกี่ครั้งละ
ครับ ครั้งนี้ครั้งที่ห้าครับ
ต่อยกันครั้งที่5แล้วผล
ครับ ก็ชนะสองแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับ
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งที่5
ครับผม
นะก็แล้วก่อนชนะ2
ครับ
แพ้1เสมอ 1อ๋อเขาเป็นรองเราอยู่ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้เรามาเต็มที่
เต็มที่ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอจุลวงศ์ครับผม
จะมีคู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครมั่ง
อยู่ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับผม
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายนะ แล้วเราทำการฟิตซ้อมได้กี่อาทิตย์
ก็ประมาณเดือนกว่าอยู่ครับ
เดือนฝ่า
ตั้งแต่ซ้อมต่อยกับธงน้อยเสร็จก็ซ้อมเลยครับ
ซ้อมต่อเนื่องมาตลอดนะก็เดือนฝ่านะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ก็63 64ครับ
63 64วันนี้ชกในพิกัด
59
50วันนี้ต่อย130
131ครับ
131นะครับ ฝาก FC แฟนคลับยอดธงหน่อย
ก็วันนี้ครับฝาก FC ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยอดธงนะครับจะชนะกลับบ้านครับผม
ถ่ายทอดทาง
แอปพายทีวีครับ
ให้ FC แฟนคลับติดตามเราได้ทางแอปพลายทีวี
ใช่ครับผม
วันนี้จะกำชัยชนะ
กลับปราจีนครับผม
นะเพื่อเป้าหมายอะไร
แชมป์กลับไป
แชมป์
แชมป์ครับ
กลับไปชิงแชมป์พลายทีวีใช่ไหมรุ่น130 ปอนด์
ครับ
โอเคนะครับติดตามครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับปฏิหารพลวุฒิครับผม
ครับผมวันนี้ชกที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบกพอหลักบุญ
ครับ
วันนี้เจอคู่ปรับเก่ายอดธง
ครับ
ยอดธงวันนี้ก็ใช้สีเสื้อเกียรตินาวี
ครับผม
เป็นไงครับเจอกันมากี่ครั้ง
4 ครั้งครับผม
4 ครั้งสกอร์
ชนะ1เสมอ1แพ้2
แพ้2แต่วันนี้ชนะก็ตีเสมอเป็นตีเสมอกัน
ใช่
เนาะก็เป็นครั้งที่5ใช่ไหม
ครับ
นะ ผมไม่ต้องบอกกันมากมันเป็นมวยที่เจอกันมาตั้ง4-5 ครั้งแล้ว เราซ้อมอยู่ที่
พ่อหลักบุญขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะกูปั๊มคู่ซ้อม
ก็
เพียบ
พี่ๆน้องๆในค่ายครับผม
เพียบที่แน่มีปืนใหญ่ชกวันเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราชกเป็นคู่เอก
ครับผม
ช่วงพายทีวี
ครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่
นะซ้อมมากี่ทีแล้วเนี่ย
ซ้อมมา 2-3 อาทิตย์ได้ครับ
แล้วน้ำหนักไปปล่อยอยู่เท่าไหร่
64 65ครับ
64 65วันนี้ต่อยกันที่
131 59ครึ่ง
59ครึ่งนะฝาก FC แฟนคลับของเราหน่อยปฏิหารพอหลักบุญ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมทำให้เต็มที่ครับผม
คู่เอกพายทีวีเจอคู่ปรับเก่า
ครับผม ครับ
นะครับติดตามครับ